ผมจะปิดท้ายต่อเนื่องที่นำเสนอไปเมื่อวานกรณีของร้านสะดวกซักท่านผู้ชมครับกรณีของเครื่องอบผ้าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจู่ๆมันเกิดไฟไหม้ เป็นภาพเดี๋ยวที่น่าตระหนกตกใจกันจริงๆล่าสุดเจ้าของร้านสะดวกซักที่เกิดเหตุประกาศชี้แจงเนี่ยน้องไบรท์
เป็นร้านสะดวกซักที่จังหวัดชัยภูมินะคะเขาระบุว่าตรวจสอบระบบแก๊สและระบบไฟฟ้าแล้วพบว่ามีการทำงานปกติไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุที่ไฟไหม้เครื่องอบผ้าพบว่าซากของผ้าที่อยู่ข้างในเนี่ยมันกลายสภาพเป็นพลาสติกแข็งซึ่งมันน่าจะเป็นชุดกีฬาชุดผ้าร่มซึ่งเป็นผ้าที่ไม่ควรเอาเข้าเครื่องอบค่ะเนื่องจากว่าเส้นใยของผ้าที่ผ่านสภาพการใช้งานมาแล้วระยะหนึ่งเนี่ยมันจะไม่สามารถจะทนต่อความร้อนได้และเขามีป้ายประกาศเรื่องชนิดของผ้าที่ห้ามเอาเข้าเครื่องอบติดตั้งอยู่ในร้านเรียบร้อยนะคะแต่อย่างไรก็ตามทางเจ้าของแบรนด์คือคุณกวินเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คุยกับลูกค้าแล้ว ยืนยันว่าลูกค้าไม่ได้ลืมไฟแช็กเอาไว้ในผ้านะคะอย่างที่หลายคนสันนิษฐานกันและทางบริษัทก็ชดใช้ค่าเสียหายสำหรับผ้าที่เกิดไฟไหม้เป็นจำนวนเงิน 6,840 บาทแล้วก็เติมเครดิตเข้าให้ลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านได้อีก 1,000 บาทค่ะ
เหตุการณ์นี้ถ้าถามอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์ อาจารย์ออสตั้งข้อสังเกตว่ามันมี3สาเหตุเท่านั้นแหละ1คือความร้อนเชื้อเพลิง3ออกซิเจน เสื้อผ้าถ้าแห้งเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิง แต่ถ้าผ้าเปียกมันจะไม่ติดไฟแน่ ก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันคงจะเกิดประเกลไฟด้านไปเปลวไฟอยู่ด้านใน
ใช่เหมือนกับเกิดประกายไฟจากด้านในแล้วมันก็ติดไฟขึ้นมาผ้าติดไฟขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อันนี้ อ่ะ ก็เป็นลักษณะของชนิดผ้าใช่ไหมถ้าฟังจากร้านเนี่ย
ใช่ร้านบอกว่าเป็นชุดกีฬาหรือชุดผ้าร่มซึ่งปกติเป็นผ้าที่ไม่ควรเอาเข้าเครื่องอบอยู่แล้ว
อ๋อขณะที่อาจารย์ออสฝากเรื่องนี้ผมต้องเอามาบอกก็เพราะว่า อุทาหรณ์ที่สำคัญจากเหตุการณ์นี้คืออย่าลืมที่จะติดระบบตัดไฟ
ค่ะ
สำคัญ ระบบตัดไฟฮะเราดูข่าวแล้วเราต้องเอามาคิดว่ามันเกี่ยวกับเรายังไง ระบบตัดไฟเนี่ยสำคัญมากไม่อย่างนั้นจะลุกลามไปกันใหญ่